NSM Family Club.
ว้าวว้าว ไดโนเสาร์ทีเล็กนี่มันเท่จริงๆนะเนี่ยไปตั้ง ถ่ายรูปดีกว่า ขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่ง อ๋อ นึกออกแล้ว ขาดภูเขาไฟลาวา เอ๊ะ แต่ หาที่ไหนดี
คิดอะไรอยู่อะลูก
คิดถึงภูเขาแม่
ภูเขาเหรอ เขาเขียว เขาใหญ่ อ๋อ หรือว่าเขาไม่รัก
แม่หยุดได้แล้ว แม่แกล้งอาเธอร์ตลอดเวลาเลย
เอ้า ก็ลูกบอกแม่ไม่หมด แม่ก็เลยไม่รู้อะว่าภูเขาอะไร แล้วหนูว่าหมายถึงภูเขาอะไรเหรอ
ภูเขาไฟอะแม่ ภูเขาไฟลาวา ในยุคไดโนเสาร์อาเธอร์ว่าจะถ่ายรูปลง Facebook อวดเพื่อนซะหน่อย
อ๋อ โอ้ไม่ยากเลยลูก เดี๋ยวเราหาของมาทำกันเองเนาะ
เราจะหาจากไหนอะแม่ ซื้อเอาไม่ง่ายกว่าเหรอ
โอ้ยอย่าพูดแบบนั้นกับแม่คนนี้นะจ๊ะ สมัยเนี้ยเราต้องทำเองลองเอง แล้วเดี๋ยวแม่จะทำภูเขาไฟลาวาที่มันแบบลาวาระเบิดออกมาได้ด้วย
จริงเหรอแม่ แล้วอาเธอร์ทำเองได้ด้วยเหรอ
จริงสิ หนูสามารถทำเองได้ที่บ้านด้วยนะ น้องๆหนูๆที่ชมอยู่ทางบ้านก็สามารถทำเองได้นะคะ
งั้นเดี๋ยวเรามาทำภูเขาไฟจำลองกัน Let's go เราพร้อมแล้
เราพร้อมแล้ว
ว
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็เตรียมอุปกรณ์เพื่อมาทำภูเขาไฟลาวาเรียบร้อยแล้วนะคะและที่สำคัญอุปกรณ์ที่เห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ
เราสามารถหาเองง่ายๆที่บ้านได้เลยนะคะอาเธอร์ช่วยแม่แนะนำหน่อยว่ามีอะไรบ้างเอ่ย
อันแรกคือ กระดาษแข็ง
อ่า
อันที่สองคือเบกกิ้งโซดา
อ่า
แล้วก็สีผสมอาหาร น้ำเปล่า
อืม
น้ำยา ล้างจาน แล้วก็ น้ำส้มสายชูครับ แล้วก็อีกอย่างเดียวก็คือดินน้ำมันครับ
ตอนนี้ก็อุปกรณ์ครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำภูเขาไฟลาวากันเลยค่ะ เรามาเริ่มขั้นตอนที่1กันเลยนะคะ คือการทำภูเขาไฟค่ะ เดี๋ยวเราจะทำกระดาษนะคะ ให้เป็นทรงกรวย แล้วเราจะตัดด้านบนให้เป็นปล่องภูเขาไฟนะคะ เรามาเริ่มกันเลย ไหนเฮ้ยลองวางให้แม่หน่อยซิพอดีไหม โอเคไหม
โอเค
ขั้นตอนต่อมานะคะเดี๋ยวเราจะใช้ดินน้ำมันมาก่อตรงตัวภูเขาไฟแล้วเราก็จะใช้ดินน้ำมันก่อตรงฐานรอบๆภูเขาไฟให้สวยงามนะคะเพื่อป้องกันเวลาที่ภูเขาไฟระเบิดออกมาป้องกันการเลอะออกมาจากฐานด้วยนะคะ เดี๋ยวขอถอดถุงมือหน่อย ตอนนี้เราก็ได้ฐานที่มั่นคงของภูเขาไฟแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปก็คือตกแต่งตัวของภูเขาไฟซึ่งน้องๆหนูๆที่ดูอยู่ทางบ้านนะคะตกแต่งแล้วก็ใช้ความคิดสร้างสรรค์กันได้เต็มที่เลยนะคะ
อันนี้คืองานถนัดของอาเธอร์เลย เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าผลงานของอาเธอร์จะเป็นยังไง มาทำกันเลยครับ
และแล้วเราก็มีภูเขาไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ยาฮูเป็นยังไงล่ะครับภูเขาไฟอาเธอร์เจ๋งไหมฮะ ว่าแต่แม่ ทำไมไม่มีลาวาพุ่งออกมาเลย
อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าลาวาของแม่จะเป็นยังไงคุณผู้ชมพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเราไปทำลาวากันเลย
ไปเลย
เราจะเริ่มต้นด้วยการผสมเบกกิ้งโซดา สีผสมอาหารสีแดงค่ะ แล้วตามด้วยน้ำเปล่านะคะ เธอคนให้หน่อยครับ หลังจากที่เราคนส่วนผสมเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาเทใส่ปล่องภูเขาไฟกันค่ะ จากนั้นเติมน้ำยาล้างจาน และเราก็จะคนส่วนผสมเข้าด้วยกันค่ะ จากนั้นขั้นตอนสุดท้ายนะคะเราจะใส่น้ำส้มสายชูเข้าไปค่ะ เดี๋ยว
งั้นเดี๋ยวอาเธอร์ขอลองพิสูจน์ว่าลาวาของอาเธอร์จะเป็นยังไง
ใส่นะใส่แล้ว เดี๋ยวเอามา เฮ้ยเฮฟวี่พอหยุดโอ้ เฮ้ยสวย
เดี๋ยวอาเธอร์จะเอาเจ้าทีเล็กมาถ่ายรูปฮะ เป็นไงบ้างทุกคนภูเขาไฟอาเธอร์มีลาวาไหลออกมาด้วย
เห็นไหมลูกว่าแม่คนนี้เก่งเฟื่องเรื่องวิทย์แค่ไหน
อาเธอร์สนุกมากๆที่มีแม่คูลๆแบบนี้
อาเธอร์อยากรู้ไหมว่าทำไมมันถึงมีลาวาออกมาได้
อาเธอร์ไม่รู้เหมือนกันสิแม่ช่วยบอกอาเธอร์หน่อย
โอเคจ้า สาเหตุที่มีฟองลาวาออกมาจากภูเขาไฟนะคะ เกิดจากปฏิกิริยาของเบกกิ้งโซดากับน้ำส้มสายชูที่เราเติมเข้าไปทำให้เกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ฟู่ออกมา หรือที่เราเรียกว่าภูเขาไฟลาวานั่นเอง
นี่แหละครับแม่อาเธอร์เอง มีแม่ smart เรื่องวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม แบบนี้อยู่ที่บ้านอาเธอร์ก็สบายใจ
เรื่อง Good Life Smart Home ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ ยังมีอีกมากมาย เดี๋ยวแม่จะมาเล่าให้ฟังใหม่นะคะ
ใช่แล้วครับ อย่าลืมติดตามพวกเราใน NSM Family Club ในช่องทาง NSMThailand และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน
และทุกคนจะได้รู้เรื่องราววิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม ง่ายๆ ใกล้ๆตัวในบ้าน
เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย บ๊ายบาย
ย